ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็สปอยอนิเมะจีนเรื่องเสินจี้หลงเว่ยหากว่าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยณตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปรับชมพร้อมๆกันได้นะ เริ่มเรื่องขึ้นมาเราก็จะเห็นว่ามีสองคนกำลังต่อสู้กันนะ ซึ่งฝ่ายชายนั่นก็คือจักรพรรดิหยานแห่งความโกลาหล และฝ่ายหญิงนั่นก็คือ เทพธีรมานชีเฝิงจากภูเขาซีหวาน ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ได้ต่อสู้กัน ทางฝ่ายของจักรพรรดิหยานนั้นก็ได้ใช้6วงจรชีวิตเพื่อต่อสู้กับเธอ แต่ว่าตัวของเธอนั้นก็สามารถทำลายพลังของเขาได้อย่างง่ายดาย และจักรพรรดิหยานนั้นก็ได้ใช้ร่างกายของเทพอสุราเพื่อโจมตีเธออีกครั้ง แต่ว่าเธอนั้นก็ใช้พลังห้าธาตุองค์ประกอบเพื่อโจมตีเขา ซึ่งทำให้ตัวของจักรพรรดิหยานนั้นโกรธเอามากๆเลย และตัวเขาก็ได้ใช้ไฟแก่นแท้ของอาชูราที่แม้แต่พระเจ้าก็ไม่สามารถหยุดมันได้และเขาก็คิดว่าสามารถฆ่าเธอได้แล้ว แต่ว่าตัวของเธอนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยและทั้งสองคนก็ไล่หันพลังใส่กัน และสุดท้ายเธอก็ได้ใช้ออร่าศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้า ซึ่งนั่นก็ทำให้จักรพรรดิหยานนั้นพ่ายแพ้ไปแต่นะ ตั้งจากการต่อสู้ตัวของเธอก็พูดขึ้นมาแต่นะว่าภัยพิบัติของโลกมนุษย์นั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ และเธอก็ได้นำเอาจิตวิญญาณของจักรพรรดิหยานนั้นไปเป็นสิ่งประดิษฐ์วิญญาณที่อยู่ในวังของเทพธิรามานของเธอ และทำให้เราเห็นว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเขานั่นก็คือผู้สืบทอดของเธอนั่นเอง การต่อสู้ระหว่างเธอกับจักรพรรดิหยานนั้นทำให้ประตูแห่งโลกมนุษย์นั้นปรากฏตัวขึ้น ทำให้ผู้ฝึกฝนอมตะมากมายหลั่งไหลเข้ามา เพื่อปกป้องอาณาจักรมนุษย์ตัวของเธอนั้นก็ได้สังหารศัตรูจนสิ้น ได้แล้วตัวของเธอก็หายไป ทิ้งไว้เพียงแค่วังของเทพธิรามาน ไว้ในภูเขาชีหวานจนกว่าจะมีผู้ทำลายภัยพิบัติมาและกอบกู้โลก ตัดมาที่ห้องทดลองแห่งหนึ่งแล้วก็จะเห็นว่ามีคริสตัลที่มีแสงประกายออกมาซึ่งคริสตัลนี่ก็คือกุญแจมรดกสุดท้ายของวังเทพธิรามาน ซึ่งเราก็จะได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่ารั่วฉี และเธอก็ได้โทรหาผู้ชายคนหนึ่งเช่นกันเขาชื่อว่าเฉินหลางและบอกเขาว่าพวกเขานั้นได้ทำการเชื่อมต่อ กับอาณาจักรดั้งเดิมได้แล้วทันใดนั่นเองคริสตัลก็ปรากฏแสงขึ้นมา ตัวของเฉินหวางนั้นก็คือพระเอกของเราแหละนะเขาก็ได้บอกไปว่าห้ามแตะต้องคริสตัลนั้นเป็นอันขาด ในขณะที่เขาขับรถเข้าไปนั้นห้องทดลองก็ได้ระเบิดขึ้น ทันทีที่เขาเข้าไปเขาก็เห็นทางด้านของรั่วฉีที่นอนสลบอยู่แล้ว จู่ๆก็มีแสงโผล่ขึ้นมาทำให้ทุกคนรวมถึงตัวของรั่วฉีเองด้วยก็ค่อยๆหายตัวไป แต่ก่อนที่ลูกน้องของพระเอกจะหายตัวไปนั้น เธอก็ได้มอบอะไรบางอย่างให้แก่พระเอก และแล้วตัวของเธอนั้นก็หายไป ส่วนตัวของพระเอกนั้นก็ได้ถูกดึงเข้าไปในห้วงแห่งจักรวาล และแล้วก็มีกิเลนตัวหนึ่งวิ่งเข้ามา และกิเลนตัวนั้นก็กลายเป็นผู้หญิงทั้ง5คน ซึ่งผู้หญิงคนแรกนั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่า อาณาจักรดั้งเดิมนั้นก็คืออาณาจักรแห่งความเป็นอมตะ และคนที่สองก็ได้บอกกับพระเอกว่า พลังวิญญาณนั้นว่างเปล่า แต่ในขณะเดียวกันศาสตร์มืดนั้นมีอยู่จริง คนที่สามก็ได้บอกกับพระเอกไปว่า หลังจากที่ร่างกายเป็นอมตะกลับมา ร่างมนุษย์ก็จะกลับมา ส่วนคนที่สี่ก็ได้บอกว่า เมื่อกลายเป็นอมตะอาณาจักรมนุษย์จะหายไป ส่วนคนสุดท้ายก็ได้บอกไปแล้วนะว่า อาณาจักรมนุษย์นั้นมีทั้งความมั่งคั่งและความชิบหาย ก่อนที่พวกเธอจะได้หายไปก็ได้บอกกับพระเอกไปแล้วนะว่า ความปลอดภัยของอาณาจักรมนุษย์นั้นขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว แล้วพวกเธอก็ได้หายไป ตัดมาที่แห่งหนึ่ง ซึ่งก็มีคนกลุ่มหนึ่ง ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่า เย่ฉายหริง เจ้าหญิง แห่งบางพระจันทร์อยู่ในอาณาจักรลมปราณขั้นที่8 เธอก็ได้บอกไปแล้วนะว่าถ้าสามารถเปิดประตูนี้ได้ เราก็จะได้รับมรดกจากเทพธิรามาน และก็มีผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ไม่มีใครเคยเปิดมันได้เลย ตัวเขานั่นก็คือกัวจี้เหรนหัวหน้าสาวกของนิกายปีศาจอยู่อาณาจักรลมปราณขั้นที่9และชายคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาแล้วนะว่าพ่อมันกำลังรอตัวข้าอยู่ไง ซึ่งเขาก็คือกู้หยาน นายน้อยแห่งวังสัตว์ร้ายอยู่ในอาณาจักรลมปราณขั้นที่9ได้เด็กชายคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาแล้วนะว่า ช่างเป็นคำพูดที่โอ้อวดจริงๆ ตัวของเขานั่นก็คือนายน้อยของนิกายดาบเจียนอู้เหวินอยู่ในอาณาจักรลมปราณขั้นที่7และแล้วกู้หยานก็ได้ใช้พลังของเขา ทำให้ประตูนั้นเปิดขึ้นมา แต่ว่าจริงๆแล้วประตูนั้นน่ะมันเปิดขึ้นเองแหละนะ พวกเขาก็ได้เข้าไปข้างในนั้น และพบกับพระเอกที่อยู่ในนั้นแล้ว พวกเขามองไปรอบๆไม่เจออะไรเลย พวกเขาก็เลยคิดว่าพระเอกนั้นเป็นคนเอามรดกไปทั้งหมด กู้หยานก็ได้แปลงร่างของเขาและโจมตีใส่พระเอก แต่ว่าพระเอกนั้นก็ใช้หมัดเดียวได้จัดการเขาได้เลย เขาก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง และโจมตีใส่พระเอกอีกครั้ง แต่ว่าพระเอกนั้นก็ได้ใช้ปืนยิงเขาทิ้งแม่งเลย ทันใดนั่นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงชายคนหนึ่งพูดขึ้นมา และแล้ววังของเทพธีรามานั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และเข้าไปอยู่ในตัวของพระเอก และพวกเขาทั้งหมดนั้นก็ถูกส่งตัวออกมาที่ภูเขาสีหวาน ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้มองไปรอบๆแหละนะ และเขาก็พูดขึ้นมาแต่นะว่านี่คืออาณาจักรดั้งเดิมจริงๆเหรอ ซึ่งคนของวังสัตว์ร้ายนั้นก็ต้องการจะแก้แค้นให้แก่นายน้อยของพวกเขา แต่พระเอกนั้นก็ชนะได้อย่างง่ายดาย เมื่อพวกนิกายปีศาจเห็นอย่างนั้น ก็เข้ามาโจมตีพระเอกแล้วนะ แต่ว่าพระเอกนั้นก็เอาชนะได้เหมือนเดิม แถมยังดูถูกพวกเขาไปอีกด้วยว่าอ่อนแอเกินไป ซึ่งทำให้หัวหน้าของพวกนิกายปีศาจนั้นโมโหเอามากๆเลย และเขาก็ใช้ท่าไม้ตายของเขาโจมตีพระเอก และรู้เหมือนว่า ทุกคนนั้นคิดว่าพระเอกนั้นตายไปแล้ว แต่ว่าการโจมตีของเขานั้นไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เลย และพระเอก ก็ได้ใช้พลังของเขาโจมตีกลับไป ทำให้หัวหน้าของนิกายปีศาจนั้นแพ้ไป ทันใดนั่นเองนายน้อยของนิกายดาบก็ได้บอกให้ผู้ติดตามของเขานั้นต่อสู้กับพระเอก และพวกเขาก็ได้สู้กัน แต่ว่าสุดท้ายพระเอกก็หยิบ RPG ของเขาขึ้นมา แล้วก็ยิงใส่เขาทำให้ตาแก่นั่นถอยกลับไป พระเอกก็ได้ดูถูกคนพวกนั้นนะว่าพวกเขาน่ะก็แค่ขยะทั้งนั้น ทำให้พวกเขานั้นร่วมมือกัน เพื่อที่จะฆ่าพระเอก แต่ทันใดนั่นเอง พระเอกก็ได้หลุดเข้าไปอยู่ในวังของเทพธิรามาน ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้พบกับจักรพรรดิหยานที่เป็นจิตวิญญาณสิ่งประดิษฐ์ของวังเทพธิรามาน ซึ่งเขาก็ได้พูดขึ้นมาแหละนะว่า ไม่คาดคิดเลยนะว่า ผู้สืบทอดจะตายเร็วขนาดนี้ พระเอกก็ได้พูดไปแหละนะว่าเจ้าไม่อยากฆ่าตายใช่ไหม เจ้าก็เลยเรียกข้ามาในนี้นะ เขาก็ได้ตอบไปแล้วนะว่า ก็ใช่แหละนะ และตัวของเขานั้นก็ได้มอบสมบัติวิญญาณให้แก่พระเอก และบอกว่านี่นะคือเรือที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามที่ใจต้องการ ซึ่งพระเอกก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงมันให้กลายเป็นรถ แล้วก็ขับหนีไป แต่ว่าคนพวกนั้นก็ได้ตามพระเอกไปแหละนะ ตอนที่1ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ